มันเตะเพื่อนได้ไหมเตะเพื่อนในห้องมั้ย อ่านเลยนะ
เออนี่ง่ายนี่
เอ๊ะโอ้โหมันจับเวลามันจับเวลา
เออแล้วใครไปผลักอะไรขนาดนั้นล่ะพี่
อะไรนะอันนี้ง่าย
ไหนจับเวลาตัวไหนอะ
มันแบบติดติดดำๆมันติดติดดำ
เนี่ยไอ้ก็ไม่ยุ่งติหมด
เอาเลย
เอ้ยผ่านไปทีละคนไหมหรือไง
ๆมันติดติดดำๆมัน
โอ้โหเราไปทีละคนปะ
ทีละคนสองคนไหม
ติดติดดำๆมันติดติดดำๆเฮ้ยแล้วใครมันทันเรา
เราไปทีละคนปะ
เอ้า
วะ
สีเขียวอ๋อนึกว่าสีเขียวตาย
มันติดติดดำๆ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 ติดดำๆมันติดติดดำๆเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อคิวก็ต่อคิว
ไอ้เหี้ยมันยากตรงแบบ โอเค ใครตกดูได้เลยนะอันนี้ดูได้เลย มองไว้มองไว้ ปูปี้อะไรวะ
ปุ๊บมัน
ปึ๊บ
มันมีคนร่วมด้วยเหรอวะกูถามแค่นั้นแหละ
จริงๆไม่ต้องรอก็ได้อันสุดท้าย
ปึ๊บไอ้จริงมีคนรู้มีคนรู้ด้วยเหรอวะเจ๊ก็ดูแล้วกันว่าเพื่อนเข้าไปกี่คนละ
อันสุดท้ายโดดเลย
โดดได้โดดได้อันนี้โดดได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
แม่
น่า
เกือบแล้วไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
ต้องแต่อันนี้มัน
โอ้ยด่านนี้โคตรง่ายไป
นี่ง่ายเลยนี่ง่าย
ไม่เชื่ออีกแล้ว
โอ้เชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ง่ายง่ายง่ายไปไปไป
โอ้โหง่าย
ไปทีละคนไปทีละคน
ง่ายล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย
ทีละคนตามแถว
ไอคิวร่วงแล้วเมื่อกี้เห็นนะ
เอ้
โอ้โห
ไม่แล้วบูมอยู่คนที่สองบูมดึงเราอยู
ยดึงกูเดี๋ยวเฮ้ยใครดึงก
ู่
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
บูมต้อง
คือตัวเราไม่ได้เดินนะตอนเนี้ยมันเดินให้เราเอง
มันโดนดึงเว้ย
กู
แล้วไป
เอา
ไปไม่ได้
เอาโดน
กูไปไม่ได้
ไอ้เหี้ย
คนข้างหลังไม่เร็วกว่าข้างหน้าอีกตอนเนี้ย
เอาให้ตายเลยดิ เฮ้ยไอคิวไอคิวไอ
หายแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อน้
โอ ยดีละคนดีละคน
เออเดินดีได้
เดินมาทุกคน
อยู่เดิน
จริงๆเราไป
เดินมา
อ้าว
ตามลำดับมันไม่น่ายากนะ
เออไอ้มีคนล่วงบูมเรียบร้อยออก
ถ้าเราไปตามลำดับจริงๆมันไม่น่ายากมันไม่น่า
ว่าเดินตามลำดับเดินตามลำดับ
ใช่
ยากนะ
ไอ้เรา
ต้อง
ไป
ว่าพวกเราจะไปแบบ
ทิ้งระยะห่างหน่อยอ่ะ
คือ
แนวแบบ
ถ้าไม่มีใครโดดอ่ะมันไม่ยากนะ
ไป
เห็นไหม
ไป
บูม
เออ
โดดแล้วมาสับลำดับมั่ว
เออเนี่ย ไปแบบ แนวขนานแนวขนานหน่อย
เฮ้ยไปต่อดีไปต่อดี
บูมมาได้ปะ
หน้ากระดาน
ไปต่อดี
บูม
หน้า
ไปต่อดี
มาได้ปะ
กระดานหน้า
เรียง
โอเค
กระดานหน้า
แล้วเรียงแล้ว
โอเค
กระดาน
แล้วก็
โอเค
หน้ากระดานโอ้ยสวยสวยสวยเออ
เฮ้ยแล้วเราถึงเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแฮม
โดดโดดบูมโดดดิ
คุณดึงแฮมเข้ามาก่อนคุณดึง
บูมโดดดิ
ดึงไม่ได้ไม่ได้โดดดึงเอา
แฮมเข้ามาก่อน เอาเจแล้วไอ้แฮมติด
เอา เราใครจะพาแฮวขึ้นมา
โดดแล้ว
มันกดหยุดได้ปะ
เออจะได้หยุด
ไอเจ สตาร์
ไอ้เจกด
restart restart
เกม
next level เลย
ให้
โอ้โห
เออหรือในเล
restart เลยกด
เฉย
next level
เวลเลยดีวะ
เฉยอ้าวเดี๋ยวเรียงกันมั่วแล้ว
รู้แบบ
เรียง
โอ้โหอยู่ตัวกระเด้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเดิมอ่ะ
ไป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 
อะไรวะ
ไม่รู้
มาบู เหี้ย
เฮ้ยโอมันเช็คไอ้นี่
มันติดอ่ะ
โอ้ย
สูง
เออ
เฮ้ยทำไมดีนะ
เออ
ตอน
อะไรมันซนขนาดนั้นเฮ้ย
เดี๋ยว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 อีกแล้ว
แฮมมันเอาอีกแล้วไอแฮมมันเอาอีกแล้วไอแฮมมันเอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
ทำไมวะ
ทำไมมันลงไปทางนั้น
โดดสูงจังวะตัวละครเนี่ย โอ้โห
ก็เห็นอยู่ว่าใครรีบอ่ะ
พัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือจะบอกว่าจริงๆเราไม่ได้รีบนะมันมีคนดันเรามา
คือตัวมันเด้งไปเองอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ยดึงไปขวาหน่อยดึงไปขวาดึงไปขวาดึงไปขวา
ตัวมันเด้งเอ้ยมา
ได้ได้ได้
เร็วเร็วผ่านแล้วผ่านแล้วเออ
ผ่านเฉยเลย
ได้ยังไงวะได้ยังไงวะ
ทำไมตานี้มั่วๆแล้วรอด
ทีมเราต้องไม่ต้องการความสามัคคีอะ
ตาแรกไอตาผ่านตาแรก